มาถึงทักษะที่ 3 กันแล้วนะคะ กับทักษะ การจำแนกประเภทนั่นเองนะคะ การจำแนกประเภทคืออะไร มันหมายถึงการแบ่งหรือการเรียงลำดับวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยสามารถเอามาศึกษาแล้วก็แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ได้นะคะ ซึ่งการจำแนกประเภทเนี่ย สามารถทำได้หลายวิธีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยกตามประเภทตัวอักษร แยกตามประเภทลักษณะ ตามรูปร่าง แสง สี เสียง ซึ่งพวกนี้นะคะก็เป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ในการจำแนกสิ่งต่างๆ เป็นหมวดหมู่นั่นเองนะคะ เพื่อช่วยให้เกิด ความสะดวกในการศึกษาและก็จดจำสิ่งเหล่านั้นนะคะ โดยอาศัยเกณฑ์บางอย่างในการจำแนกสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการจำแนกประเภทกันนะคะ การจำแนกประเภท ตัวอย่างแรกนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ได้มีการจัดจำแนกประเภทอยู่เป็นประจำ เช่น ถ้าเราจำแนกร้านขายของออกเป็นร้านขายของชำ ร้านขายยา ร้านขายเสื้อผ้านะคะ หรือว่าร้านขายอาหาร อันเนี้ยก็จะเป็นการจำแนก ประเภทของร้านขายของนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่1เนาะ มาดูตัวอย่างที่2กันบ้างนะคะ ก็คือเป็นการจำแนกโรงเรียนออกเป็นโรงเรียนเอกชน แล้วก็โรงเรียนรัฐบาล อันนี้ก็เป็นการจำแนกประเภทของโรงเรียนนะคะ ต่อไปการจำแนก หนังสือออกเป็นหมวดหมู่ สังเกตง่ายๆตามพวกห้องสมุดนะคะ ในห้องสมุดของแต่ละโรงเรียนนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบ จัดหมวดหมู่ต่างๆ เพื่อความสะดวก ในการค้นหาแล้วก็หยิบใช้นั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆเขาก็จะเรียงเป็น ตัวอักษรตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเรียงไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถค้นหาแล้วก็หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ ยิ่งมีวัตถุหรือว่าสิ่งของจำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความจำเป็นในการจำแนกวัตถุหรือว่าสิ่งของออกเป็นหมวดหมู่มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งการจำแนกสิ่งต่างๆเนี่ย ทำให้เกิดความสะดวกในการศึกษาค้นคว้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ ก็คือเป็นการ แบ่งจำแนกประเภทของสัตว์นะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือเป็นประเภทอยู่บนบกแล้วก็ในน้ำก็จะเป็น อาจจะจระเข้แล้วก็กบนะคะ อยู่บนบกแล้วก็ในน้ำเรียกง่ายๆก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ สัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ก็จะมีอะไร มี อย่างในรูปก็คือเป็นงูเห่าแล้วก็กิ้งก่านะคะ ต่อไปอยู่บนบก ขออภัยค่ะ ที่อยู่บนต้นไม้ก็จะเป็นงูเขียวแล้วก็กิ้งก่านะคะ ต่อไปเป็นอยู่บนบกบ้างก็จะเป็น งูเห่าแล้วก็ช้าง อยู่ตามทะเลทราย งูหางกระดิ่ง อูฐนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการจำแนกประเภทนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดบ้างนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้นะคะก็ ไม่ได้ให้นักเรียนโยงหรือจับคู่อะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ให้นักเรียนเนี่ย จำแนกประเภทของสัตว์ต่างๆ ในรูปภาพต่อไปนี้นะคะ ครูยกตัวอย่างถ้าเป็นครูนะ ถ้าครูมองในมุมของคุณครูเนี่ย คุณครูก็จะจำแนกออกเป็น อาจจะเป็นสัตว์ปีก หรือ สัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดตัวนี้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ ทักษะ การจำแนกประเภทค่ะ